และนี่ก็คือกระเป๋าสตางค์ ยู เอส ปลากระเบนสานขัดเรียบนะคะ เป็นงานที่หายากมาก แต่ไม่น่าเชื่อว่าสวยมากที่สุดเช่นเดียวกัน ทุกคนขาสวยทะลุถุงเลย อันนี้ก็คือแบบที่อยู่ในถุงนะคะ แล้วก็อันนี้คือถอดออกมาให้ดูค่ะ ที่น้องเอ๋น่ะให้ดูอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะ นี่คือแหล่งผลิต คิว อาร์ code แล้วก็ราคาส่ง Make in Thailand โอเคไหม สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ส่งดูไบนะคะ ตัวนี้เป็นงานที่ส่งดูไบอย่างเดียว อันนี้น้องเอ๋โอ้โห ต้องบอกเลยว่ากว่าจะได้งานนี้มายากมาก เราใช้เวลารอนานเหลือเกินพี่ๆขา แล้วราคาจากน้องเอ๋ก็พิเศษที่สุดด้วย ส่องให้ดูใกล้ๆเลยค่ะพี่ๆ รุ่นนี้ขนาดความกว้าง สี่จุดห้า สูง สี่ นิ้ว ใช้ปลากระเบนตัวใหญ่เม็ดใหญ่ๆเท่านั้น ค่าแรงสูงที่สุดในประเทศไทยค่ะ แล้วก็ทำยากที่สุดในประเทศไทยไม่มีที่ไหนด้วย และหนูก็ขายถูกที่สุดในประเทศไทยด้วย แต่ว่าเป็นงาน Limited Edition ที่แบบมีความหรูหราอลังการที่สุดเลย อุ้ยมืออ้วนๆน้อยๆของน้องเห็นไหมคะ พี่ๆค่ะ จากราคาปกตินะ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทจริง คิว อาร์ code แหล่งผลิตส่งที่ไหนน้องเอ๋ไม่มีปิดบัง จากใจราคาส่งปาเข้าไป สองพัน กว่าแล้วน้องเอ๋จัดให้กับพี่ๆพิเศษเพียงใบละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น มีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มซับในหนังวัวแท้ค่ะ เกรดพรีเมียมเลยอะงานแบบพิเศษเกรด เอ งานตัดเย็บด้านในคือดีเลิศประเสริฐศรีมากไม่หวัดไม่ไหวเลยนะจ๊ะ และน้องเอ๋มีขาจระเข้แท้แถมให้ทุกออเดอร์ อันนี้พี่ๆเอาไปห้อยพวงกุญแจรถพวงกุญแจบ้านได้เลยนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ สนใจแคปภาพทักแชทฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้ว ทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะคะ สีส้มค่ะ กระเบนสาน ค่าแรงมาจากอะไรบ้างนะคะ พี่ๆค่ะตั้งแต่ค่าแรกก่อนเลยเนาะ ค่าขนส่งเนาะ ค่าฟอก ค่าย้อมนะคะ นะคะ การตัดเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เนี่ยจะต้องแบบมาตรฐานงานก่อสร้างเลย เพราะว่า หนังปลากระเบนเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยเอาเอาเข็มไปทิ่ม เอามีดไปแทงอ่ะมันไม่เข้านะคะ ที่จะทำให้เป็นเส้นๆแบบนี้เนี่ย คือน้องเอ๋จะบอกกับพี่ๆว่าทุกขั้นตอนคือใช้เงินมหาศาลหมดเลย แล้วตัวนี้ไหนจะต้องทำสีไหนจะต้องขัดไหนต้องทำเป็นเส้นใช่ไหม โอ้โห เป็นรุ่นที่ค่าแรงแพงที่สุดในประเทศไทยค่ะ แล้วก็สวยมากด้วย หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น ต่อกันที่สีแดงนะคะ แล้วน้องเอ๋จะส่องให้พี่ๆรับชมแบบนี้ไกลๆทุกเม็ดคือสวยสวยวิบวับวิบวับวิบวับที่พี่ๆเห็นเนี่ยคือฝีมือล้วนๆแล้วในประเทศไทยเนี่ยเอ่อช่างในประเทศไทยที่จะทำกระเบนสานได้เนี่ยมีแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ ต้องบอกกับพี่ๆแบบตรงไปตรงมาว่ามันไม่สามารถลอกเลียนแบบได้จริงๆ ช่างจะต้องมีประสบการณ์นะคะ มีความชำนาญ มีความรักในงาน เอาดีๆนะคะ แบบไม่ใช่ใครจะทำก็ได้ ความคิดสร้างสรรค์ ความอดทนมุมานะ ลมหายใจใส่เต็มที่ ใส่ทุกอย่างเต็มที่มาก พี่ๆดูสีแดง ต่อกันที่สีเขียวนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทคุ้มที่สุด พี่ๆจะได้งาน Limited Edition ที่มีจำนวนจำกัดในประเทศไทย และไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ในราคาสุดแสนพิเศษ โอ้โห งานตัวนี้คือถือไปแล้วพี่ๆสามารถบอกกับทุกคนทั่วโลกได้เลยว่าไม่สามารถลอกเลียนแบบได้มาจากช่างที่เก่งที่สุดในประเทศไทย บอกอย่างนี้เลยพี่ได้งานจากคนที่เก่งที่สุดในประเทศไทยจริงๆ สำหรับท่านไหนที่เพิ่งรู้จักกับงานหนังปลากระเบนนะคะ ให้หาทั่วฟ้าเมืองไทยและทั่วโลกได้เลยกับงานชิ้นนี้ แล้วจะรู้ว่างานยากสวยส่งออกอย่างเดียว งานยากงานสวยแล้วส่งออกอย่างเดียว พี่ๆจะได้งานจากคนที่เก่งที่สุดอย่างแน่นอน แบบหาตัวจับไม่ได้เลยค่ะ พี่ๆขาดู มือน้องเอ๋เองนะคะ ขออภัยในความอ้วนๆด้วย <laughs> ขอขออภัยในความอ้วนๆของมือน้อยๆของน้องด้วยนะ ซับในหนังวัวค่ะ ซับในหนังวัวการเก็บงานค่ะ งานเย็บค่ะ พี่ๆดูละเอียดและปราณีตวิจิตรบรรจง สวยงดงามโดดเด่นมากนะคะ สวยแบบเหนือกาลเวลา สวยแบบทรงคุณค่า สวยแบบชนะเลิศ สวยแบบไม่มีใครลอกเลียนแบบได้จริงๆอ่ะถ้าสนใจทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยจ้า